สวัสดีครับ วันนี้จะมา รีวิว ชุดไฟมีโอใส่ เค อาร์ ครับผม จากคอมเมนต์ที่เพื่อนๆคอมเมนต์เข้ามาว่า ห้าพัน บาท ได้อะไรบ้าง วันนี้เรามาดูครับ อันดับแรกก็จะมีกล่องไฟมีโอครับ นี่ ห้า วี วี แล้วก็ปลั๊กกล่อง ครับ แผ่นชาร์จ เอ่อ ล้อแม่เหล็กนี้ต้องส่งมาทำแถบนะครับ หรือจะเอาของเดิมส่งมาซับเลยก็ได้ แล้วก็จะมีขาจับ puncher แล้วก็ puncher แดดหนึ่งตัว อันนี้ผมผมให้ดูตัวอย่างเฉยๆนะครับ ถ้าถ้าในชุดมันจริงๆก็จะเป็น ของใหม่ นี่ครับก็ชุดปลั๊ก puncher ตัวนี้ใช้เป็นของมีโอเลย ตัวนี้จะเป็นของแดด นี่ขาผมตัดไว้เผื่อ ขยับไฟหา แผ่นชาร์จแท้ อันนี้ปลั๊กต่อกล่อง เอ้ย ปลั๊กต่อแผ่นชาร์จครับ โทษครับ ปลั๊กต่อแผ่นชาร์จ แต่ชุดนี้ไม่ได้นะครับ ชุดนี้ ของเพื่อนๆน่าจะมีติดรถกันมาอยู่แล้ว เป็นมัดไฟตัวล่าง ครับ ทีนี้ วิธีต่อ ปลั๊กมันก็จะประมาณนี้ เสียบเข้าไป สีส้มนี้ต่อเข้าคอยหัวเทียนครับ คอยหัวเทียนเนี่ย คอยหัวเทียนก็มีนะครับในในชุด ที่ผมลืม บอกไป ในชุดราคา ห้าพัน ก็จะมีคอยแท้ไปให้หนึ่งตัว แต่ตัวนี้ผมเอามาลองให้ดูนะ ถ้าชุดมันจริงก็จะเป็นของใหม่ครับ สีส้มเข้าคอยหัวเทียน สีน้ำตาล สีน้ำตาลนี่เข้าสวิตช์กุญแจก็ได้ หรือจะเข้า ต่อ ออฟรันอีกทีก็ได้ครับ ตัวนี้จะเป็น ไฟเข้ากล่อง ส่วนเส้นนี้สีดำ สีดำ สีดำลงโครงครับ แดงขาวกับน้ำเงินขาวจะเป็น สาย puncher ปลั๊ก ก็ต่อตามสีเลยครับ เนี่ย puncher มันก็จะมีผมมีปลั๊กไว้ให้ ก็ต่อตามสี ต่อเสียบปุ๊บ อันนี้เข้าสวิตช์กุญแจ อันนี้ลงโค้งแล้วเรียบร้อย ก็แค่นี้ครับ อันนี้ก็เจาะ เจาะสองรูนี้เป็น เบอร์แปดหรือเบอร์สิบก็ได้ครับ แล้วแต่ เพื่อนๆสะดวก เจาะตาเกลียวเข้าไปกับแข้ง ตัวนี้จะเป็น ชุด ไฟชาร์จ เป็นแผ่นชาร์จครับตัวนี้ต่อ ถ้าถ้ารถใช้งานก็ก็ควรมีครับ เพราะว่าแบตมันจะได้ชาร์จไปด้วย เวลาเราขับ สองเส้นนี้เข้าขั้วบวกครับ เข้าขั้วบวก สีเหลืองนี้จะเป็นไฟหน้า แต่ที่ผมต่อผมไม่ได้ใช้นะ เพราะว่ารถผม เอ่อยิงเข้าแบตเลยไฟหน้า ตัวนี้ผมเลยไม่ได้ใช้ แต่ถ้าเพื่อนๆ ไม่ได้ยิงเข้าแบตก็ ต่อนี่ครับ เข้าไฟหน้า ตัวนี้จะเป็นไฟชาร์จสีขาว ตัวนี้ลงโครงสีดำ แค่นี้ครับ ก็สตาร์ทติด ก็หลักๆก็มีประมาณนี้ครับ ชุดที่จะได้ มีล้อแม่เหล็ก ประมาณนี้ ครับ จะส่งมาสับ ก็ได้หรือจะส่งมาทำก็ได้ครับ ได้หมด โอเคนะครับ ขอจบคลิปเท่านี้ครับผม ถ้าชอบ ก็ฝากแชร์ให้ด้วยนะครับ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยครับผม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ